สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคน มาจะมากินข้าวตอนเที่ยงตอนบ่ายนำยายน้อย มื้อนี้มีอ่าพะโล้ อ่าพะโล้หน้ากากหมูค่ะเป็นฝ้ายหูเพิ่น ลูกเพิ่นอันซื้อมาเฮ็ดให้ มาเด้อมากินนำยายน้อยแซ่บๆเลยค่ะ โว้ย อืม ผัดถั่วลันเตา ครับ ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บ จมูกเพิ่น น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาตำเอง ถั่วลันเตาผัดน้ำมันหอย อืมครับ ถ้าน้ำมันเออ แค่ถั่วลันเตา อืม ต้มไปเปื่อยเลย ซื้อมาใส่ตู้ไว้ จนมางอก <laughs> ซื้อมาใส่ตู้ไว้เห็นเพิ่นบ่ เพิ่นเก็บได้ดน <coughs> บ่เหี่ยว บ่เหี่ยวบ่เน่า กินบ่ได้หลายดอกเพื่อนๆค่ะเลี่ยน ยายน้อยเป็นคนที่บ่ค่อยมักกินมัน อืม อืม หน้ากากฝ้ายหนึ่ง ลูกเพิ่นอยากมาเฮ็ดให้กับจมูก มันเฮ็ดเสร็จแล้วเพิ่นก็กินนิดเดียว เพิ่นว่าให้แม่อัดคลิป แม่ก็กินบ่ได้พอเท่าใดดอก <coughs> อืม พวกของจังซี่หั้นบ่ค่อยถนัดปานใด แต่ถ้าเป็นผักแกงหน่อไม้ขนมจีนยังกินได้หลาย ถ้ากินพวกนี้หั้นกินนิดเดียว มันเลี่ยน มันพวกผักพวกหยังกินหลาย ทำมังหุ่งขนมจีนแกงหน่อไม้ อืม ครับ หวานหวาน แค่นี้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ กินบ่ได้หลาย เลี่ยน เห็นแต่คนอื่นเพิ่นกินกินเป็นขาเป็นขาเนาะอือ ยายน้อยกินบ่ได้ดอกเลี่ยน กินนิดเดียว ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ฝากกดติดตามยายน้อยเด้อจ้ะ ยายน้อยขอขอบคุณเบิดสุขุสุขุน เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายน้อยกดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยยายน้อยขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ อิ่มแล้วจ้ากินบ่ได้หลายดอก ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ญาติพี่น้องเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย